โดยฤทธิ์ของพระเยซู ชอบกล่าวถึงความประเสริฐนั้น ถึงพระเยซูผู้ศักดิ์สิทธิ์ชอบเราเรื่องราวโบราณนั้น ถึงความรักแห่งพระคริสต์ ข้าชอบกล่าวเรื่องวิไล นั้นกับคนที่ไม่ได้ฟัง ก็ยังอยากรู้อยู่ร่ำไป
ขอพี่น้อง
เหมือนครูที่ไม่เคยฟัง เมื่อข้าจะเห็นพระราศี ยินดี
ขอพี่น้องได้นั่งด้วยครับ
ร้องเพลงโพ้นไป แต่ยังเป็นเรื่องโบราณนั้น ซึ่งข้าได้รับมา
ในเวลานี้เราจะอธิษฐานด้วยกัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา ขอโมทนาพระองค์สำหรับโอกาสและสิทธิพิเศษในเช้าวันนี้ ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ร่วมกันทำพันธสัญญาแห่งความรักแห่งความเชื่อด้วยภาระใจที่ข้าพระองค์ทั้งหลายมีในพระราชกิจของพระองค์ ขอบคุณพระองค์สำหรับ จิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลายที่ได้เขียน และก็ได้ บันทึกสิ่งที่เป็นภาระในจิตใจที่จะเข้าส่วนในพันธกิจ ขอพระองค์ได้อวยพระพรเหนือทรัพย์เหล่านี้ และอวยพรพี่น้องที่เขาจะมีบริบูรณ์ในการดำเนินชีวิต และขอพระองค์ทรงโปรดอวยพระพรให้เขาได้รับพระพรได้รับพระคุณจากพระองค์เจ้า สรรเสริญพระองค์กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอเชิญพี่น้องนั่งครับ สำหรับโอกาสในวันนี้เวลานี้เราจะร่วมในพิธีมหาสนิทด้วยกันนะครับ ขอเชิญครับ พิธีมหาสนิทได้เกิดขึ้นครั้งแรก ในเย็นวันพฤหัส ที่พระเยซูคริสต์ได้ร่วมพิธีปัสกากับสาวกของพระองค์บนห้องชั้นบน ในวันนั้น สาวก ไม่มีแกะ ที่จะใช้ในพิธีปัสกาเหมือนกับคนทั่วไป แต่ในเวลาที่เป็นอาหารมื้อเย็นนั้น พระองค์ได้หยิบขนมปัง หักออก และเมื่อโมทนาแล้วได้ส่งให้สาวกรับประทาน และด้วยอาการอย่างเดียวกันพระองค์ได้หยิบถ้วย ตรัสว่าถ้วยนี้เป็นพันธสัญญาใหม่ โดยโลหิตของเราท่านดื่มจากถ้วยนี้เวลาใด ก็ดื่มเพื่อประกาศการวายพระชนม์ของพระองค์ ดังนั้นในวันนั้นพระเยซูคริสต์ได้บอกกับสาวกว่า กายและพระโลหิตของพระองค์จะเป็นเหมือนแกะที่ได้ประทานให้กับพวกเขา พระเยซูคริสต์ได้กำชับให้สาวกของพระองค์ได้มีพิธีนี้สืบไป จนกว่าจะมีการเลี้ยงใหญ่บนเมืองวันอุปสมบท ดังนั้นในโอกาสนี้เราจะอธิษฐานเผื่อขนมปังและเผื่อน้ำองุ่นด้วยกันขอเรียนเชิญคุณถาวรและก็ผู้ปกครองธีรชัย
ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราข้าพระองค์ทั้งหลายโมทนาขอบพระคุณพระองค์ เมื่อเราข้าพระองค์ทั้งหลายระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงนำเราข้าพระองค์ทั้งหลายเข้ามาถึงหน้าโต๊ะเสวยเจ้าพระพักตร์ของพระองค์เข้ามาร่วมสามัคคีธรรมกับพระองค์บนโต๊ะเสวยนั้นพระบิดาเจ้าข้าเราข้าพระองค์ทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์ถึงความรักมั่นคงของพระองค์ถึงความรักที่พระองค์ได้ทรงมีแก่เราข้าพระองค์ทั้งหลายและทรงเลี้ยงดูเราข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอบพระคุณพระองค์เราข้าพระองค์ทั้งหลายโมทนาขอบพระคุณพระองค์พระองค์เจ้าข้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพันธสัญญาใหม่ที่พระองค์ได้ทรงประทานให้กับเราข้าพระองค์ทั้งหลายผ่านพระกายของพระองค์พระกายของพระองค์ที่ได้ถูกปลีออกพระองค์เจ้าข้าเพื่อการคืนดีกับพระองค์พระบิดาเจ้ากายของพระองค์ได้ถูกปลีออกเพื่อเราข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้รับความรอดจากความบาปและความตายพระบิดาเจ้าข้าเราข้าพระองค์ทั้งหลายโมทนาขอบพระคุณพระองค์พระองค์เจ้าข้าที่พระองค์จะทรงอวยพระพรขนมปังนี้โอ้พระองค์เจ้าข้าที่จะเป็นเครื่องสำแดงถึงพระวรากายของพระองค์ที่เมื่อเราข้าพระองค์ทั้งหลายได้เข้าส่วนและรับขนมปังนี้พระองค์เจ้าข้าเราข้าพระองค์ทั้งหลายจะเข้าสู่ในความรักมั่นคงของพระองค์และเราเข้าสู่ในการคืนดีกับพระองค์พระองค์เจ้าข้าที่เราข้าพระองค์ทั้งหลายจะดำเนินชีวิตของเราข้าพระองค์อย่างสัตย์ซื่อจากพระพักตร์ของพระองค์โอ้พระองค์เจ้าข้าเราข้าพระองค์ทั้งหลายโมทนาและขอบพระคุณพระองค์ที่เราข้าพระองค์ทั้งหลายได้มีโอกาสอันพิเศษเช่นนี้และเราข้าพระองค์ทั้งหลายจะกระทำเช่นนี้สืบๆไปเป็นนิจเพื่อเป็นที่ระลึกถึงความรักมั่นคงของพระองค์จนกว่าองค์พระเยซูคริสต์เจ้าจะเสด็จกลับมาทูลขอต่อพระองค์ในสรรพสิ่งนี้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ข้าแต่พระบิดาเจ้า เราสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ ในเวลานี้เวลาสำคัญ เวลาที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เราได้เข้ามาอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์อีกครั้งหนึ่ง พระองค์เจ้าข้า ช่วงเวลานี้ที่เราจะดื่มน้ำองุ่นซึ่งเล็งถึงพระโลหิตขององค์พระเยซูคริสต์ ที่พระองค์ได้สำแดง ให้เราได้เห็นถึงความรักอันยิ่งใหญ่ที่มีต่อเราทั้งหลายทุกคน และโดยพระโลหิตนั้นเป็นพันธสัญญาใหม่ที่ได้ให้กับเราทั้งหลาย และเป็น สิ่งที่ชำระ เราทั้งหลายให้พ้นจากความผิดบาปทั้งสิ้น ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์จะทรงอวยพรน้ำองุ่นในขณะที่เราจะดื่มด้วยกัน เพราะน้ำองุ่นนี้ เป็นพระโลหิต ที่ไหลออกจากพระกายของพระองค์ด้วยความเจ็บปวดด้วยความทรมานจนสิ้นพระชนม์ ขอเราจะดื่มน้ำองุ่นที่พระองค์จะอวยพระพรให้กับเราทั้งหลายทุกคน และเราจะกระทำสิ่งเหล่านี้เป็นที่ระลึกถึงพระองค์ตลอดไปจนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมา ขอบพระคุณพระองค์ อีกครั้งหนึ่งสำหรับ ความรักอันยิ่งใหญ่ ที่พระองค์ได้ทรง สำแดงและประทานให้กับเราทั้งหลายทุกคน และโดยเฉพาะจากพระโลหิต ของพระกาย ขององค์พระเยซูคริสต์พระบุตร สุดที่รักของพระองค์ เราอธิษฐานสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ สำหรับน้ำองุ่นที่เราจะดื่มด้วยกันในเวลานี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
พระคริสต์ทรงโปรดไถ่ข้า ที่กางเขนทุกเวลา พระที่นั่งพระโลหิตไหล ทรงแก่โลกกับหัวใจ ที่กางเขน ที่กางเขน ข้ายินดีเสมอ ไป จนถึงวันพระคริสต์ลงมา พาไปพักฝั่งโน้นไกล ข้าผู้มีใจหวาดไว้วัน ขออยู่ไกลกางเขนนั้น เพื่อรู้จักความรักเมตตา ซึ่งพระองค์ประทานข้า ที่กางเขนที่กางเขน ข้ายินดีเสมอไป จนถึงวันพระคริสต์ลงมา ข้าไปพักฝั่งโน้นไกล ขอพระบุตรทรงโปรดให้ข้า ชีพกางเขนทุกเว ลา โปรดให้ข้าดำเนินทุกวัน ในร่มเย็นกางเขนนั้น ที่กางเขนที่กางเขนข้ายินดีเสมอไป จนถึงวันพระคริสต์ลงมา ข้าไปพักฝั่งโน้นไกล ที่กางเขนข้าคอยเฝ้าอยู่ โดยใจเชื่อพระเยซู คอยพระองค์จนเสด็จมา ข้าไปพักฝั่งโน้นไกล ที่กางเขนที่กางเขนข้า ยินดีเสมอ ไป จนถึงวันพระคริสต์ลงมา ข้าไปพักฝั่งโน้นไกล
พี่น้องท่านใดยังไม่ได้รับบ้างครับ ขอขอยกมือขึ้น ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอโมทนาพระองค์สำหรับโอกาสพิเศษในเช้าวันนี้ ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะรับประทานขนมปังซึ่งเล็งถึงพระกาย และดื่มน้ำองุ่นซึ่งเล็งถึงพระโลหิต ขอการร่วมพิธีในวันนี้ได้เป็นพระพรสำหรับข้าพระองค์ทั้งหลาย และที่ใจข้าพระองค์ทั้งหลายได้เข้มแข็งและมั่นคงอยู่ในทางของพระองค์จนถึงวันที่พระองค์เสด็จกลับมา หรือข้าพระองค์ถูกรับไปอยู่กับพระองค์เจ้า และที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะร่วมในพิธีนี้พิธีนี้สืบไปจนกว่าจะมีการเลี้ยงใหญ่บนเมืองบรมสุขเกษมบนแผ่นดินของพระองค์ ขอพระพรในสารพัดนี้ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
สาธุการแด่พระบิดา และแด่พระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นอย่างไรก่อนเวลาเดิมนาน บัดนี้และเบื้องหน้าต่อไป
ให้เรารับประทานขนมปังพร้อมกันครับ ดื่มจากจอกพร้อมกันครับ เนื่องจากในเดือนกรกฎาคม เป็นเดือนเฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่สิบ ดังนั้นทางราชการก็ได้ขอความร่วมมือที่จะให้เราใช้สีเหลืองนะครับ ดังนั้นถ้าพี่น้องสามารถที่จะมีสีเหลืองเป็นสัญลักษณ์ในส่วนหนึ่งส่วนใดก็แล้วแต่ แล้วก็เราจะมีการนมัสการถวายพระพรในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง เดือนกรกฎาคมครับ ให้เรายืนขึ้นร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน
สาธุการแด่พระบิดาเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคำที่มาถึงเราข้าพระองค์ทั้งหลายในเช้าวันนี้ ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงประทานองค์พระเยซูคริสต์เจ้าผู้ลงมาในเนื้อหนังของมนุษย์มาเป็นแบบอย่างให้แก่เราข้าพระองค์ทั้งหลาย ในการที่เราข้าพระองค์ทั้งหลายจะเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐที่ดีให้กับพระองค์ พระบิดาเจ้าข้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับแบบอย่างที่ชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้สำแดงให้เราข้าพระองค์ได้เห็น และทรงกระทำให้เราข้าพระองค์ได้เห็น และสำแดงผลโอ้พระองค์เจ้าข้าที่ยิ่งใหญ่ให้เราข้าพระองค์ได้เห็น พระบิดาเจ้าข้าให้เราข้าพระองค์ทั้งหลายบากบั่นที่จะทำตามแบบอย่างขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระบิดาเจ้าข้าขอไฟขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเร้าใจของเราข้าพระองค์ทั้งหลาย โอ้พระองค์เจ้าข้าเพื่อที่เราจะนำกิตติคุณของพระองค์นั้นออกไปจากชีวิตของเราข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่เราข้าพระองค์ทั้งหลายจะใช้วันเวลาของเราข้าพระองค์ ใช้กำลังความสามารถของเราข้าพระองค์ และใช้ทรัพยากรทั้งสิ้นที่พระองค์ได้ทรงประทานให้กับเราข้าพระ ทั้งหลายในทุกๆโอกาสที่พระองค์ได้ทรงนำเราข้าพระองค์ในการที่จะประกาศพระกิตติคุณของพระองค์พระองค์จะออกไปสัมผัสชีวิตออกไปสัมผัสจิตใจของคนรอบข้างในสังคมในชุมชนรอบข้างเราข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าที่เราข้าพระองค์ทั้งหลายจะกระทำสิ่งเหล่านี้ด้วยความบากบั่นโอ้พระองค์เจ้าข้าและด้วยความไม่ท้อใจและเราข้าพระองค์ทั้งหลายจะกระทำเช่นนี้ด้วยความจิตด้วยจิตใจที่ชื่นชมยินดีเพราะความรักของพระองค์นั้นก็เต็มเปี่ยมล้นในชีวิตของเราข้าพระองค์แล้วขอบพระคุณพระองค์เราข้าพระองค์ทั้งหลายขอฝากชีวิตของเราข้าพระองค์ทั้งสิ้นไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ไว้ในพระคุณความรักและมั่นความรักอันมั่นคงของพระองค์ขอสันติสุขของพระองค์นั้นอยู่กับเราข้าพระองค์ทั้งหลายทุกๆวันเวลาเสืบไปเป็นนิจทูลต่อพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ครับก็เชิญขอเชิญพี่น้องที่จะรับประทานอาหารร่วมกันนะครับและในเที่ยงวันนี้ก็มีโอกาสพิเศษที่พี่น้องที่มีวันเกิดนะครับได้ทำของพิเศษมาให้กับเรานะครับก็ให้เราได้ร่วมรับพระพรกับพี่น้องเราด้วยกันครับ
ไม่เคยลืม ที่ได้ตัดสินใจ ออกไป พร้อมทำงานรับใช้ พระเยซู สุขและทุกข์ อย่างไรจะก้าวไป ชีวิต ได้พบได้เจอรอยยิ้ม และน้ำตา เมื่อเราจะอธิษฐาน เพราะพระเยซูสัญญา จะอยู่กับเราตลอดเวลา นำเรา ไปเพื่อให้เกิดผล จะออกไปทั่วแห่งหน ในประเทศไทย สุดชีวิตสุดใจ เราจะสู้ทน แม้มันจะหนัก เท่าไร ต้องเดินอีกแสนไกล พร้อมจะไป จนสุดปลายแผ่นดิน ที่ได้ตัดสินใจ
แม่สวยมากเลย จ้า จ้ามาก
สุขและทุกข์ อย่างไรจะก้าวไป ชีวิต ได้พบได้เจอรอยยิ้มและน้ำตา พวกเราจะอธิษฐาน เพราะพระเยซูสัญญา
ที่อยู่กับเราตลอดเวลา นำเรา ไปไกลเกินพ้น จะออกไปทุกแห่งหน ในประเทศไทย สุดชีวิตสุดใจ เราจะสู้ทน แม้มันจะนาน เท่าไร ต้องเดินอีกแสนไกล เราจะไป จนสุดปลายแผ่นดินจะออกไป จะออกไปทุก คนในประเทศไทย สุดชีวิตสุดใจ เราจะสู้ทน แม้มันจะนาน เท่าไร ต้องเดินอีกแสนไกล เราจะไป จนสุดปลายแผ่นดิน ด้วยสุดใจ ด้วยชีวิต อยากจะเห็น ประเทศไทยนมัสการ พระองค์ วิงวอน อยากมาร้องสรรเสริญไทยกัน ทั่วปัตตภี รวมเป็นเสียง เป็นใจ เดียว ไทย ทุกๆคนมีความชื่นบาน ด้วยสุดใจ ด้วยชีวิต อยากจะเห็นคนไทยนมัสการพระองค์ พระเมตตา แก่คนไทยทุกทุกคน ไม่ว่าจนหรือว่ามั่งมี อยากจะเห็นคนไทยนมัสการพระ อยากจะเห็นคนไทยนมัสการพระ อยากจะเห็นคนไทยนมัสการพระ
ฟังเพลงนะเพลง